สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เป็นการอบรมสัมมนา ซอฟต์แวร์นะครับทรัพย์สินทางปัญญานะครับเราจะมาสัมภาษณ์นะครับ webmaster ด้วยกันว่าวันนี้ได้อะไรนะครับ สวัสดีครับคุณถาวรครับ
นะครับ
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศวันนี้ครับ
คนเยอะครับ
คนเยอะนะครับ
คนเยอะมาก
ได้รับความรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มไหมครับ
ก็ได้รู้เรื่องลิขสิทธิ์นะครับก็กะว่าพรุ่งนี้จะเอาโปรแกรมก็ ซีดีหนังสือจดไว้
อ๋อ
จดลิขสิทธิ์ไว้ให้หมดนะครับ
โอ้เอกสารเต็มเลยนะครับมีอะไรบ้างครับเนี่ย
เอกสารให้นะครับที่ ในโครงการของซิปป้า
อ๋อ
ก็จะมีเยอะแยะเกี่ยวกับคู่มือการจดลิขสิทธิ์นั่นแหละ
ครับ
งานนี้ก็สองวันนะครับ
คุณถาวรจะเอาอะไรไปจดมั่งครับ
ก็จะมีซอฟต์แวร์ที่ทำขายอยู่นะครับก็มาเก็บตัวแล้วก็ซีดีทั้งหมดหนังสือด้วยจดลิขสิทธิ์ไว้ให้หมดนะครับ
อ๋อ ซีดีด้วยหนังสือครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ Control C ก็ต้องระวังกันแล้ว
<laughs> โอเคนะครับ
เอาแค่นี้ก่อนนะครับเราก็มาแบบเบาๆ
พอดี
singular
ครับผม ขอจบแค่เท่านี้ครับ